เอาแล้วครับลูก ตอแรกของเรา ปลาดุกครับปลาดุก โอ้ ใส่เดือนเหลือนะครับ ก็เลยสิมาใส่ช่วงเช้า อีกระปูครับอีกระปู สวัสดีครับมื้อนี้ มาใส่เบ็ด อยู่แถวหน้าถ้ำนี่แหละครับ เป็นเบ็ดปลาเศร้าหลังเนาะ อีกก็เดือนเหลือครับ ใส่เดือนเหลือนะครับ ก็เลยสิมาใส่ช่วงเช้า ช่วงเช้าปลากำลังสวบเหยื่อดีครับ ใส่ไปน้ำคันแท่หน้าทีละ โอ้บักหอยครับ หอยเชอรี่เนาะ อีกระปูครับอีกระปู เอาให้แม่เฮ็ดส้มตำกันครับ ไปดองเบิ้งไปดองแล้วก็ตำมะฮุงแซ่บๆครับ อีกระปู ใส่เรียบร้อยนะครับเบ็ดของเรา ใส่15หลังได้ครับบ่ได้ใส่20หลัง อู้ น้ำก็หลายๆครับ ฝนตกเลี่ยงกันหลายมือ ไปเดี๋ยวตอนบ่ายมันลุ้นน้ำกันครับ มายามมากูเลยเนาะครับใส่ ไว้นี่แหละ ตอนนี้ก็ขอกลับบ้านก่อนครับ เอาแล้วครับลูก ปอแรกของเรา โอ้ โอ้ปลาเข็ง <laughs> ปลาเข็งดาวแม่ใหญ่นี่ดอกครับ โอ้ งามอยู่ครับ ปลาเข็งหน้าเนาะ โอ้หล่อนครับ โอ้ปลาเข็งอีกแล้วครับ ใส่ยังเว้นถึงจะปลาเข็ง ปลาเข็งหน่อย เป่าสองของห้องครับ ปลาดุกครับปลาดุก โอ้ ปลาดุกหน้าครับอ้อโถ ไม่แม่นสิถือแต่ปลาเข็งไม่แม่นตัวนี้ อ๋อ โอ้ใส่สวยครับ เรามาระวังจังเลยครับปลาดุก ดุกหน้านี่ปวดคักครับกับมันตอด ห้องอีบัดขึ้นหมดแล้วครับ โอ้แดดคักครับมื้อนี้ เช้านี้ครึ้มว่าแม่นฝนสิตก หลังสุดท้ายครับ ก็เป็นจมๆกันเดี๋ยวไปเบิ่งกัน โอ้ขาวๆ โอ้เข็งอีกแล้วครับ โอ้เข็งจะแม่ไงวะ เรียบร้อยครับ กู้เบ็ดของเราเรียบร้อยแล้ว สิฟ้าวเป็นก้นเงียใส่เบ็ดกบต่อครับมื้อแรกนี่ นี่ครับผลงานเราเดี๋ยวสิไปเทให้เบิ่งอยู่บ้านเนาะครับเนาะ โอ้แดดคักครับมื้อนี้ ก็คือตอนเช้าครับตอนเช้านี่ ครึ้มคือจังฝนนี่ตกแต่บ่ตกครับ ที่เรามาใส่เบ็ดกบเบิ่งก่อนครับปีนี้บ่ทันได้ใส่อยู่ บ่หาวได้บ่ อ๋อ อ๋อ ใส่ยังเว้นครับ โอ้คือเพิ่นว่าแหละครับ ถือแต่ปลาเข็ง
โดยผู้เชี่ยวชาญด้าน
ก็พอได้อยู่นะครับเพราะว่าบ่ได้ใส่หลายหลังใส่15หลัง ยามรอบเดียวแล้วก็กู้เนาะ แล้วสิไปหาใส่เบ็ดกบก่อนครับบัดนี้ ช่วงนี้ก็แรงๆแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ พอกับบ่าวอ๋อง นะครับในคลิปหน้า ตอนนี้ก็สิไปหาใส่เบ็ดกบต่อครับปีนี้ก็บ่ทันได้ใส่ดอก รอติดตามในคลิปหน้านะครับเด้อมื้อนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ